เออฆ่าเชื้อโรคมนุษย์ตีนเหม็นค่ะ เวลาเรามาเที่ยวต่างประเทศจางเจียเจี้ยนะคะ มันก็จะแบบหนาวๆหน่อย เราก็ต้องใส่รองเท้าผ้าใบใช่ไหม ซึ่งมันก็จะหนา แล้วเราก็ต้องใส่ถุงเท้า แล้วเมื่อใส่ถุงเท้าอีฉันก็เป็น สิ่งที่ช่วยแก้ปัญหานะคะ ดับกลิ่นเท้าเหม็นได้ดีมาก ตัวนี้เขาจะเป็นของ คิวเพรส Bye Bye Sweet Deodorant Foot Spray นะจ๊ะ คือมันเลิศมากทุกคนนี่ วันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปซึ่งซึ่งเดินเยอะเนาะเวลาเรามาเที่ยวต่างประเทศอ่ะโอก็จะฉีดสองที่เลยนะ เดี๋ยวเราจะฉีดไปในรองเท้าด้วย นี่ คือฉีดให้หมดเลยแล้วกันอะอันเนี้ยฉีดเข้าไปข้างในใช่ปะมันจะเป็น feel เหมือนแบบฆ่าเชื้อโรคด้วย แล้วก็ดับกลิ่นกลิ่นเขาจะหอมแบบหอมแบบเปปเปอร์มินต์อันนี้นะฉีดเข้าไป แล้วก็ถุงเท้า อันนี้ค่ะ เออ <laughs> นี่ก็ฉีดเข้าไป มันจะเย็นๆอ่ะ มันเหมือนเป็นแบบ เป็นอะไรนะ เออฆ่าเชื้อโรคแล้วกัน เย็นๆเลยทุกคน คือทริปไหนต่อทริปไหนเดินเยอะแค่ไหนนะสำหรับเราตัวนี้เอาอยู่มากก็คือแบบใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็เดินค่ะ คือไม่มีกลิ่นอับกลิ่นตีนกลิ่นเท้าไม่เหม็นเลยนะคะ คือดีมากก็จะยัดน้องเข้าไปอย่างนี้ ซึ่งรองเท้าคู่นี้ดิฉันก็ชอบมาก